ครนของหกและสิบห้านะคะครนคืออะไรครนก็คือ คูณ ร่วม น้อย คือเราต้องหาตัวคูณร่วมให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยมาหาตัวที่น้อยที่สุดนะคะพหุคูณของหก คือ ให้ทุกคนดู ฝั่งซ้ายมือนะคะดี้จะมีกระดาษเจาะรูนะคะ ซึ่งกระดาษเจาะรูนี้เนี่ยดี้จะเจาะรูพหุคูณของหก นะคะ หมายความว่ายังไง อย่างเช่น หก คือเกิดจากหกคูณหนึ่งได้หก สิบสองเกิดจากหกคูณสองได้สิบสอง สิบแปดเกิดจากหกคูณสามได้สิบแปด แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้ว่าพหุคูณของหกนะคะคือ หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ พหุคูณของ สิบห้าคือ อ่านี่ก็จะมีกระดาษเจาะรูซึ่งกระดาษเจาะรูนี้นะคะจะเจาะรู พหุคูณของสิบห้านะคะ อ่าตัวเลขไหนที่โผล่ขึ้นมาบ้างมีสิบห้าเกิดจากอะไรคะเกิดจากสิบห้าคูณหนึ่ง สามสิบเกิดจากสิบห้าคูณสอง สี่สิบห้าเกิดจากสิบห้าคูณสาม หกสิบเกิดจากสิบห้าคูณสี่ นะคะ เราก็จะได้ว่าพหุคูณของสิบห้าก็จะมี สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆอันไหนที่มีเหมือนกันบ้างคะ มีสามสิบใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีก ดีว่ามันมีมากกว่านี้เดี๋ยวเราลองมาดูกระดาษไหมเผื่อเราจะเห็นอะไรชัดขึ้น เริ่มแรกเอากระดาษ ตัวคูณหรือพหุคูณของหกเนี่ยลงไปเลยนะคะ แล้วดีก็จะเอากระดาษ ตัวคูณหรือพหุคูณของ สิบห้าเนี่ยลงไป ทุกคนเห็นอะไรไหม ตัวเลขที่โผล่ขึ้นมานี้นะคะ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบแล้วมันยังมีอีกเรื่อยๆนะเราก็จะได้ว่าพหุคูณร่วมเนี่ยมี สามสิบ หกสิบ เก้าสิบแล้วก็มีไปอีกเรื่อยๆแล้วยังไงล่ะตัวที่น้อยที่สุดคือ สามสิบไง เพราะฉะนั้นไอ้สามสิบเนี่ยแหละมันคือตัวคูณร่วมน้อยหรือครนของหกและสิบห้า ครน ของ หกและสิบห้า คือ สามสิบ นั่นเอง นะคะนี่คือความหมายของครน.